สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่อลมหนาวพัดผ่านมาถึงเดือนสุดท้ายของปี ธันวาคม พุทธศักราช 2568 จักรวาลกำลังจัดสรรปันส่วนความมั่งคั่งครั้งใหม่ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึกชะตาชีวิตของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์แห่งจักรราศี หรือผู้ที่มีความอดทนเป็นเลิศที่สุด นั่นคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ มีลัคนาสถิตราศีพฤษภหรือเกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภครับ เดือนธันวาคมนี้ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวประจำตัวของท่านคือ ดาวศุกร์เลข 6 ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและความงามกำลังโคจรในมุมที่ส่งผลต่อความรู้สึกและทรัพย์สินโดยตรง ประกอบกับดาวพฤหัสบดีเลข 5 ซึ่งเป็นดาวโชคลาภสถิตอยู่ในเรือนการเงิน หรือกดุมภะ นี่คือสัญญาณบอกเหตุว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการรอคอยที่คุ้มค่า ท่านอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่ทันใจ แต่นั่นคือจังหวะของรากฐานที่มั่นคงที่กำลังจะออกดอกออกผลในไม่ช้า ภาพรวมของดวงชะตาในเดือนนี้ ผมขอนิยามสั้นๆว่า ช้าแต่ชัวร์เศรษฐีตกยากชั่วคราวคำว่าตกยากในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไม่มีเงินนะครับ แต่หมายถึง ภาวะสภาพคล่องสะดุด ท่านมีทรัพย์สิน มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน แต่เงินสดในมือเดือนนี้อาจจะหมุนเวียนไม่คล่องเท่าที่ควร จะทำอะไรต้องรอจังหวะ รอคนอนุมัติ หรือรอกระบวนการเอกสารที่ล่าช้า อารมณ์ของท่านในเดือนนี้จะค่อนข้างนิ่ง เงียบขรึม อยากอยู่กับตัวเอง หรืออยากจัดบ้านจัดสวน มากกว่าออกไปสังสรรค์วุ่นวาย สัญชาตญาณในการหวงแหนอาณาเขตของท่านจะทำงานรุนแรง ใครเข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่ส่วนตัว ท่านพร้อมจะขวิดทันที มาเจาะลึกกันที่เรื่องการงานและภาระหน้าที่ ตามคำทำนายครับ เดือนธันวาคมนี้ งานของชาวพฤษภจะดำเนินไปในลักษณะ น้ำซึมเบาะทราย ใครที่ทำงานประจำท่านอาจจะรู้สึกอึดอัด เหมือนโดนดองงาน หรือผู้ใหญ่ไม่ค่อยเรียกใช้ อย่าเพิ่งน้อยใจครับ นี่คือช่วงพักยก ให้ท่านใช้เวลานี้เคลียร์งานเก่าๆที่ค้างค้าง หรือวางแผนงานสำหรับปีหน้าเงียบๆ ผลงานที่ท่านทำไว้จะเริ่มฉายแสงจริงๆ คือหลังปีใหม่ไปแล้ว ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวย ความงาม อาหาร และอสังหาริมทรัพย์ เดือนนี้รายได้จะเข้ามาเรื่อยๆ ไม่หวือหวา แต่มั่นคง สิ่งที่ต้องระวังคือ ลูกน้องบริวาร ท่านอาจจะต้องลงไปทำงานเอง เพราะลูกน้องทำงานไม่ได้ดังใจ หรือมีความผิดพลาดทางเทคนิคที่ต้องแก้ไขซ้ำซาก ขอให้ท่านใจเย็นๆ ใช้ความเมตตาแล้วงานจะเดินต่อไปได้ครับ ต่อกันที่เรื่องที่สำคัญที่สุดของพฤษภ การเงินและโชคลาภ ชาวราศีพฤษภคือราศีแห่งธาตุดินและการสะสม เดือนนี้ดาวการเงินเดินดี แต่มีมุมหักเห คำเตือนตัวโตสำหรับเดือนนี้คือ ห้ามค้ำประกันและห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาด ตามดวงระบุว่าจะมีคนหน้าตาดี พูดจาดี หรือคนสนิท เข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน ถ้าท่านใจอ่อนให้ยืมไป โอกาสได้คืนคือน้อยมาก หรือได้คืนก็ต้องผิดใจกัน เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด ท่องไว้ให้ขึ้นใจนะครับ แต่ในเรื่องโชคลาภชาวราศีพฤษภยังมีเฮ โชคของท่านเดือนนี้มาจากที่อยู่อาศัยและยานพาหนะเก่า ลองมองดูเลขที่บ้านที่ท่านอยู่มานาน หรือทะเบียนรถคันเก่าที่ท่านใช้ทำมาหากิน หรือแม้แต่เลขโฉนดที่ดิน ทรัพย์สินที่อยู่มานานแล้ว จะส่งพลังดึงดูดโชคลาภมาให้ ลองเสี่ยงดูพอหอมปากหอมคอครับ เรื่องของหัวใจ ความรัก ความรักของชาวพฤษภเดือนนี้ อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความผูกพันและผลประโยชน์ คนมีคู่ความรักราบรื่นดีครับ แต่อาจจะขาดความโรแมนติกไปบ้าง เพราะมัวแต่คุยกันเรื่องสร้างอนาคต เรื่องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือวางแผนการเงินร่วมกัน คู่ครองจะช่วยสนับสนุนเรื่องเงินทอง หรือให้คำปรึกษาที่ดี แนะนำให้ท่านเติมความหวานด้วยการทำอาหารทานกันเองที่บ้าน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนคนโสด เดี๋ยวนี้ท่านจะเนื้อหอมแบบเงียบๆ จะมีคนเข้ามาสนใจ แต่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเพราะความรักเพียวๆ อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ หรือเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออีกในหนึ่งคือ ท่านจะไปตกหลุมรักคนที่มีฐานะดี ดูภูมิฐาน แต่อาจจะเป็นคนพูดน้อย หรือแสดงออกไม่เก่ง ต้องใช้เวลาดูกันยาวๆครับ อย่าเพิ่งรีบเทใจ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ สุขภาพและเคราะห์กรรม ตามหลักโหราศาสตร์ ราศีพฤษภครองอวัยวะช่วงลำคอ ต่อมทอนซิล และไทรอยด์ ในเดือนธันวาคมนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง และดาวมฤตยูยังส่งผล ให้ระวังอาการเจ็บคอ เสียงแหบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรืออาการไอเรื้อรัง ใครที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไทรอยด์ต้องดูแลตัวเอง กินยาให้ตรงเวลา อย่าขาดยาเด็ดขาด ในมุมของเคราะห์กรรม เดือนนี้ระวังเรื่องวาจาเป็นพิษ บางครั้งท่านอาจจะเผลอพูดตรงเกินไป หรือพูดโดยไม่คิด จนไปสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้เคล็ดคือ ให้ท่านหมั่นสวดมนต์หรือสงบปากสงบคำ การใช้เสียงไปในทางกุศล เช่น สวดมนต์ ร้องเพลงสรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีได้ แนวทางการเสริมดวงชะตาเพื่อความมั่งคั่งยั่งยืน เพื่อให้ท่านราศีพฤษภมีความสุขและรวยทรัพย์ในเดือนธันวาคม 2568 ตามหลักโหราศาสตร์มีคำแนะนำดังนี้ครับ การไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนะนำให้ไปกราบขอพรพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่ง หรือท้าววาสสุวรรณผู้ดูแลขุมทรัพย์ ขอพรเรื่องการเงินและความมั่นคง ท่านจะเมตตาชาวราศีพฤษภเป็นพิเศษ การทำบุญ เดือนนี้เน้นการทำบุญด้วยอาหารและน้ำดื่ม เช่น การเลี้ยงเพลพระ การบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง หรือการตั้งโรงทาน อานิสงส์ของการให้ทานจะส่งผลให้ท่านมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ สีมงคล สีที่ช่วยดูดซับให้ท่านในเดือนนี้คือ สีฟ้าคราม สีเขียวมรกต และสีเหลืองครีม ใส่แล้วดูดี มีสง่าราศี ข้อควรระวังคือ ให้หลีกเลี่ยงสีแดงสดในวันที่ต้องเจรจาเรื่องเงิน เพราะเป็นสีที่ร้อนแรงเกินไปสำหรับธาตุดิน อาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงกันได้ ท่านผู้ฟังชาวราศีพฤษภทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านคือดวงของผู้สร้างและผู้รักษา เดือนธันวาคมนี้ แม้กระแสเงินสดอาจจะไม่ดั่งใจ หรือทุกอย่างดูเชื่องช้า แต่ขอให้ท่านมั่นใจในรากฐานที่ท่านสร้างมา ไม้ใหญ่ย่อมโตช้ากว่าหญ้าแพรกฉันใด ความสำเร็จของชาวพฤษภก็ย่อมต้องใช้เวลาบ่มเพาะฉันนั้น ขอให้ท่านใช้ความอดทนและความนิ่งสยบทุกปัญหา อย่าโลภ อย่ารีบร้อน และอย่าไว้ใจใครเรื่องเงิน ถ้าท่านทำได้ตามนี้ ท่านจะก้าวข้ามปีเก่าไปสู่ปีใหม่ ด้วยความมั่นคง มั่งคั่ง และมีความสุขอย่างแท้จริง ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข และมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับวันนี้ การอ่านลิขิตดวงดาวได้จบลงแล้ว ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ